วันนี้กลับมาที่น้ำตกห้วยแก้วอีกรอบหนึ่งครับ ผมจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนน้ำตกแล้วเดินข้ามน้ำตกแล้วขึ้นไปยังอีกน้ำตกหนึ่งนะครับ วิวตรงนี้สวยนะครับ เนี่ยทุกคน สูงมากสวยมาก จุดนี้น่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของจุดชมวิวตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำตกวังบัวบานกันต่อนะครับโอ้ วิวเมืองเชียงใหม่นะครับน้ำตกวังบัวบานนะตอนนี้นอกจากจะเป็นหน้าผาแล้วเป็นน้ำตกเลยนะ โอ้ สวัสดียามเช้าจากน้ำตกห้วยแก้วนะครับผมก็วันนี้กลับมาที่น้ำตกห้วยแก้วอีกรอบหนึ่งครับวันนี้จะเป็นการมาเที่ยวที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าตามที่ผมสัญญาไว้ในคลิปดอยสุเทพนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกลับไปดูได้นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับแล้วก็จะมีน้ำตกห้วยแก้วที่เดินแล้วก็พาชมไปแล้วแบบ ละเอียด แต่ว่าวันนี้ สิ่งที่ไม่ธรรมดาที่เหนือกว่านั้นก็คือจะพาไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ จะเป็นการขึ้นไปบนน้ำตกห้วยแก้วแล้วก็ผ่านไปยังน้ำตกบัวตองแล้วก็ ปลายทางก็จะมี ผาเงิบนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีอาโกกับเพียวมาด้วยนะครับผมไม่ได้มาคนเดียวแล้วก็จะสังเกตว่าตอนนี้ค่อนข้างเช้านะครับหน้าผมจะง่วงนอนนิดนึงก็มาตามดูตามเชียร์กันนะครับว่าจะสวยงามแล้วก็ผมจะเดินขึ้นไปถึงใช้เวลานานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ให้เพื่อนทักทายกันนะครับตอนนี้เพื่อนซื้อกาแฟอยู่ เดี๋ยวก่อนไปหาเพื่อนเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆก่อน ตรงนี้เวลาขับรถเข้ามาจะมีที่จอดรถให้นะครับ ที่จอดรถยนต์ อันนี้จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับข้างในอุทยานตรงนี้จะไม่มีห้องน้ำเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันยังไม่ใช่อุทยานจริงๆนะครับมันมีแค่น้ำตก ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเช้าอยู่นะครับร้านยังไม่ได้เปิดเยอะนะครับ ใครที่ไม่มีรถส่วนตัวก็นั่งรถแดงมา ถึงที่นี่แล้วก็นั่งขึ้นไปต่อก็ได้นะครับ เพียวเพียว <laughs> เอ้ยมานี่มาทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
ทุกคลิปไม่สวัสดีเลย แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อเพียวครับ
ชื่อเพียวโอเค
รู้จักกันอยู่แล้ว
โอเค อาโกอยู่ไหนอาโก
เหมือนเดินไปฝั่งนู้น
โอเค ก่อนไปน้ำตกเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างหน้าที่เราเข้ามานะครับ จะได้ถ่ายให้ดูได้ว่า มันเข้ามาจุดไหนนะน้ำตกเนี่ยมันไม่ใช่น้ำตกลับแต่ว่าผมอยู่เชียงใหม่มาหลายปีก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถแดงขึ้นดอยสุเทพเท่าไหร่ครับ
เดินขึ้นนะราคารถคนละ50 บาทเอง
อ๋อ50 บาทวันนี้ผมตั้งใจมาเดินขึ้นดอยครับ
เดินขึ้น
ครับผม มีอะไรจะฝากถึงคนดูไหมครับอันนี้ผมถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
ผมลุงชื่อบรรเลง
คุณลุงบรรเลงนะครับผมก็ถ้าใครมาเชียงใหม่แล้วก็จะขึ้นไปดอยสุเทพ
มาขึ้นดอยแก้วมาที่ครูบาศรีวิชัยได้
มาหาคุณลุงนี่นะครับผมขอบคุณครับ <laughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ โอเคผมตอนนี้เจอแล้วครับอาโก อาโกโกโก <laughs> อันนี้ไม่ใช่ในแกล้ง อาโกตัวจริง <laughs> ชื่อเตี้ยเหรอครับ ชื่อเตี้ย อ๋อขาสั้นนิดนึงโอ้ขาสั้นแต่เล็บยาวมากเลยนะ
โอ้
อ๋อ อีคิวอีคิว อ๋อครับ
No อาโก
วันนี้ไม่ได้เอาอาหารติดตัวมาด้วยนะครับนี่ introduce yourself
สวัสดีครับ ผมชื่อ ไอแซคครับ
มีชื่อเล่นว่าอะไรนะครับ
ชื่อเล่น
อาโกอาโก
อาโก
<laughs> ก็มี พี่ๆถามหานะครับอาโกกับเพียวว่ามีคลิปล่าสุดมีคุณอาร์ตถามหาเพียวว่าเพียวหายไปนานก็วันนี้กลับมาละ กลับมาให้หายคิดถึง
กลับมาแล้วครับ
โอเค นี่
โอ้ King Charles bro.
อันนี้เป็นร้านกาแฟ นี่ น้องชื่อบะหมี่ บะหมี่ครับ บะหมี่มีหยก มีหยกแม่แม่แม่
มะยม
อ๋อโอ้บะหมี่ขี้อ้อนเนี่ยบะหมี่เขารอเก็บค่าเข้าห้องน้ำอยู่ครับทุกคน ถ้า คือในอุทยานจะไม่มีห้องน้ำนะครับถ้าใครจะเข้าห้องน้ำมาเข้าที่นี่นะ
เยี่ยนะ
มีหยกบะหมี่ ทองคำ
เอาไปเอากล่อง
กล่อง Yeah, this is
โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหน้านะครับผม ตรงนี้ก็มีหวยขายนะครับใครดวงดีก็ซื้อได้นะ ซื้อเผื่อผมด้วย ข้างหน้าก็จะมี ข้างหน้าก็จะมีร้านขายดอกไม้เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เอาไว้ทำบุญนะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำบุญที่ไหน คือที่นี่นะครับ เป็นอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย โอ้ มันดูด้วย นี่นะครับอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยแล้วก็ทางเข้าน้ำตก ห้วยแก้วก็คืออยู่ ตรงนี้ นี่เลย ข้างล่างนั้นจะเป็นสวนสัตว์เชียงใหม่นะครับขึ้นเลยขึ้นมานิดนึงจะเป็นตำรวจท่องเที่ยว ก็คือไม่ได้ไกลมากนะนิดเดียวเอง <laughs> ข้างในนั้นมีวัดอีกวัดหนึ่งนะครับตรงนี้จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับผมนี่เลย ขับรถขึ้นมาตึ๊ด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 แล้วก็เลี้ยวซ้ายมานี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนั้นจะมีวัดอีกวัดหนึ่งนะครับเป็นบันไดทางขึ้นสวยมากนะ รอดูวิดีโอถัดไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินน้ำตกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไป สวัสดีครับ ตอนแรกผมว่าผมจะถามนิดนึงนะครับว่าผมสังเกตว่ามีคนมาซื้อดอกไม้แล้วก็มา กราบมาขอพรเยอะนะผมอยากรู้ว่ามันมีความเชื่อมีตำนานอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเอาไว้เป็นวิดีโอถัดไปนะครับผม เพราะว่าวันนี้เราจะขึ้นน้ำตก โอเคก็บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับผมในเวลาขึ้นลุยน้ำตกแล้วนะครับไป นี่จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวด้วย เพื่อนเพื่อนเราหายนะตอนนี้ นี่เป็นร้านลูกชิ้นที่เราซื้อรอบที่แล้วนะครับ ให้นะคุณยาย ก็สำหรับในน้ำตกผมจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะเพราะว่าผมถ่ายไว้ในคลิปที่แล้วนะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ สามารถกดเข้าไปดูได้เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ก็ได้ครับ ปกติผมไม่ค่อยขึ้นลิงก์นะเพราะว่าผมขี้เกียจ นี่นะครับ มาวันนี้รั้วไม่ปิดละ เอาซูเปอร์ ก็สำหรับคนไทยไม่เสียค่าบริการใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับ วันที่1คือจะเริ่มเก็บใช่ไหมอ๋อโอเค วันที่1ตุลาเป็นต้นไปคือจะมีเก็บ ค่าเข้าอุทยาน เป็นค่าบำรุงรักษานะครับก็เด็ก10 บาท ผู้ใหญ่20ชาวต่างชาติเด็ก50ผู้ใหญ่100นะครับ ก็ไม่ฟรีแล้วนะครับ ใครจะมาก็ต้องรีบมาเดือนนี้นะครับผม เพื่อนเราหายจริงนะตอนนี้ นี่นะพอเราเลยหน้าด่านเข้ามานิดนึงเราก็เห็นน้ำตกแบบนี้เลยนะ ตอนนั้นเราไม่ได้ลงไปยืนตรงนี้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงไปถ่ายให้ดูนะครับผม นี่เลยบรรยากาศก็จะประมาณนี้ แล้วมีโซนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างในดูนิดนึง นิดเดียวพอไม่ได้ถ่ายเยอะ ถ้าใครที่อยากดูก็กลับไปดูคลิปเก่านะครับผม แต่ว่าคลิปเก่าก็ไม่ได้มาถ่ายที่นี่นะ โอ้ shit ลื่นลื่น โอ้ เหมือนน้ำจะเยอะขึ้นกว่าวันนั้นอีกนะครับผม คลิปนี้ผมจะไม่ขึ้นไปข้างบนแต่จะถ่ายให้ดูจากมุมนี้นะครับผม
Are you Thai?
ฮะ
Are you Thai?
Yeah, Thai.
I'm not Thai.
Where are you from?
I'm from Bali.
Oh, Bali.
Hello.
I would love to go Bali.
Yeah, sure. You should come.
I start traveling from Thailand. อ๋อเราเจอคนบาหลีนะทุกคน ผมบอกว่าผมอยากไปเที่ยวบาหลีมากนะ แต่ว่าอยากเที่ยวไทยให้ครบก่อน โอเค Oh shit. Yeah, beautiful. What's your name?
I'm Dean.
Dan.
I'm Dean.
Dean. I'm Dean.
Dean. Dean.
Dean.
You?
I'm Peter. Peter.
Peter.
Pete.
You Thai, right?
Yeah, I'm Thai.
<laughs> Nice to see you.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
โอเคครับผมก็ มิตรภาพระหว่างการท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไป เหนือน้ำตกอันนี้ ขึ้นไปข้างบนนี้แล้วก็จะถ่ายจากข้างบนให้ดูนะครับผม โอเค อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ ดูให้จบด้วย โอเคครับทุกคนก็ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ถ่ายตรงนี้ให้แล้ว เพราะว่าวันนั้นผมถ่ายไปแล้วนะ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้แสงแล้วก็สีจะสวยกว่านะ ก็เลยจะไปถ่ายดูแบบ เร่งด่วนแล้วก็รวดเร็วนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะ ยังไม่มีคนเลยนะผม มีอยู่2คนแล้วก็ คนบาหลีที่เราเจอเมื่อกี้นะครับ ไปดูแบบรวดเร็วกันเลย เนี่ยนะ น้ำไหลเชี่ยวแรงมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปใกล้กว่าวันนั้นนะครับ เนื่องจากทางนี้มันลื่น เดี๋ยวจะไปทางนี้นะ I thought it was sleepy.
Oh, Spider-Man.
Yeah. Thank you. โอเคครับผมก็ ตอนนี้เข้ามาใกล้มากเลยนะ ตรงนี้ถ้าถ่ายจากข้างล่างนะผม ถ่ายจากข้างล่างนี้ ตรงนี้ จะเป็นวิวน้ำตกที่สวยมาก ตรงนี้เราจะรู้สึกถึง ละอองน้ำตกตีใส่หน้าแบบแรงเลยนะ ตรงนี้ขึ้นได้นิดนึง เดี๋ยวพาไป สวยไหมครับสวยไหม
อ๋อสวยมากครับ
สวยมาก โอเค เดี๋ยวผมจะไปนิดนึง และนี่ก็คือจุดที่สูงที่สุด ของน้ำตก ตอนนี้ไปต่อไม่ได้แล้วลื่นจะสังเกตว่าเห็นเขียวๆเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะผม เดี๋ยวหันอีกฝั่งนะ ตรงนี้ลื่นนะครับก็เลยต้องระวังเป็นพิเศษ จะสังเกตว่าลมแรงมากนะดูผม นี่ เราดูจากข้างล่างเนี่ยมันสูงมากนะแต่ว่าพอขึ้นมานี่ปุ๊บ มันเหลือนิดเดียวว่าเราใกล้มันนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนั้นนะครับหรือว่าตรงนั้นนะไม่แน่ใจ เป็นไงบ้างครับสวยไหม
โอ้โหสวยมากครับ
สวยมาก สนุกไหมครับ
สนุกอยู่นะ
โอเค ดีใจไหม ที่กูพาเที่ยวเนี่ยดีไหม
ดีใจครับผม
เดี๋ยว วันหนึ่ง ถ้า ที่บ้านมึงประเทศมึงสถานการณ์ปกติแล้วมึงต้องพากูเที่ยวนะ
โอเคได้
อันนี้คือคำสัญญาลูกผู้ชายนะครับที่เราบันทึกไว้ในวิดีโอ อยู่บ้านเรานะครับเราต้องดูแลเขานะเขาเป็นเพื่อนเราเราพาไปทุกที่ เดี๋ยวถ้าไปเที่ยวประเทศบ้านมันไม่พาเที่ยวเดี๋ยวไปเผาบ้านมัน <laughs> จะหาเจอหรือเปล่า
เดี๋ยวพาเที่ยวเดี๋ยวพาเที่ยว
He promised me you guys here in Thailand, like I take care of you guys and I take you to everywhere.
Oh, okay.
So one day when you return to your country, you will take me travel your country.
Of course, bro. Of course.
Okay.
ไม่ไม่ไม่ กูเกิดเมืองไทยนะ
อ่ะ อ้าวเหรอ
เออ
<laughs> ไม่เป็นไรพากูเที่ยวแล้ว
เออ
โอเค นะครับผม คำสัญญาลูกผู้ชายนะครับผมถ้าใครไม่ทำตามก็เป็นเหมือนคนนี้ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีข้างล่างนะครับผมหลังจากที่เราใช้เวลาไปกับการเล่นน้ำตกประมาณสักประมาณหนึ่งนะก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแต่ว่าก็นานพอประมาณแต่ทีนี้ผมจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนน้ำตกแล้วเดินข้ามน้ำตกแล้วขึ้นไปยังอีกน้ำตกหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเป็นน้ำตกวังบัวบานแล้วก็ผาเงิบนะครับผม โอเคไม่รอช้าไม่พูดเยอะไปกันเลยดีกว่า